วันนี้เราจะมาเล่น เกม เปิดร้านบาร์บีคิวนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเล่นไปผมเล่นจน จบแล้วผมลืมอัดคลิปครับ ผมรับลูกค้าก่อนครับ รับลูกค้าเข้าร้านก่อนเลยก็แล้วกันครับ ตัดมาอีกทีนึงเลยก็แล้วกันนะครับ รับลูกค้าเต็มแล้วต้องเก็บโต๊ะก่อนครับ หรือว่าวันนี้ผมน่าจะพาคุณดูมาทัวร์ ดู ร้านของผมไหมครับ หรือว่ายังไงดีครับ ผมว่าน่าจะมา ทัวร์ ให้คนดูมาดูร้านของผมว่า ร้านผม นะครับ เริ่มทัวร์เลยก็แล้วกันนะครับ นี่คือตรงร้านผมนะครับ นี่ประตูกดน้ำเลยน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้ม โอเคนี่มีตู้โค้กกับเบียร์ด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นที่นั่ง ที่เยอะมากๆเลยนะครับคนดู นี่ ที่ตักไอติมครับ อันนี้มันก็เหมือนอันแรกอันนั้นแหละครับ นี่มีเฟรนช์ฟรายมีผักบุ้ง มีเนื้อมีหมู มีไก่ด้วยนะครับ เนี่ยมีหมูไส้เนื้อสามชั้นน่ากินหมดเลยครับ นี่มี ผักคะน้าผักบุ้งผักชีอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่มีถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็ถ้วยให้ดูเลยนะครับคนดู ผมจะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ นี่บนร้านชั้นบนครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้ซื้อหมูเลย ซื้อหมูซะหน่อย ซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรนะก็มีหยกครับ เฟรนช์ฟรายเงินหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังก็ได้ครับ นะ ดูดีครับ นี่คือตรงร้านและที่นี่มีแอร์ แต่ผมไม่รู้นะมีแอร์ไว้ทำเพื่อมันไม่มีประตู ประตูปิดเปิดโอ้ ผมกำลังงงอยู่เลยว่ามันมีแอร์ไว้ทำไม นะ ผมพามาทัวร์ดูห้องนะครับ นี่ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับคนดู ที่หลังร้านจะเป็นอย่างนี้นี่เท่เลย ผมว่าผมจะไปรับลูกค้าต่อ คนดูครับผมรับลูกค้าแล้วครับเมื่อกี้ผมตัดมา ฟาร์มเงินหน่อยฟาร์มเงินหน่อย วันนี้อยากเงินขึ้นแสน ตอนที่ผมอัดคลิปนี่คือตอน8 โมงแล้วผมหิวข้าวแล้วผมหิวข้าวอยู่ อยากกินกับเขาเลยอะ เห็นแล้วหิว ให้เขาเข้าไปรัวๆเลยครับฟาร์มเงินฟาร์มเงิน บางคนนี่แต่งตัวเหมือนเด็กช่างนะครับ เอาเต็ม เก็บเก็บเก็บจานเก็บจานเอ้ยเก็บจานดิเก็บจาน เก็บจานเก็บจาน ลืมเก็บโต๊ะนั้นคนดูผมลืมเก็บ ทำไมพนักงานไม่มาเก็บเลยผมเป็นเจ้าของร้านนะเนี่ยเจ้าของร้านทำไมเหนื่อยมาก เออ เอออย่างนั้นแหละ เออ วาร์ปมาดีกว่า คนดูเขาวาร์ป ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นโปรหรืออะไร ผมจะตามติดชีวิตเขาเหมือนคนโรคจิต พอดีแท็บเล็ตผมอยากเล่นเกม Free Fire นะแต่ผมโหลดไม่ได้ อ่ะผมมีเงิน50,000แล้วนะครับ เดี๋ยวพอผมเล่นจนหมดเดี๋ยวผมน่าจะจบคลิปแล้วครับ นี่น่าจะห้องน้ำนะคนดู สวยมาก อ่ะคนดู พอดีผมเจ็บคอมีน้ำมูกนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันสบายเปล่าครับ นี่ผมจะพาทัวร์อีกที่หนึ่งลืมพาทัวร์ คือร้านจอดรถครับคุณดู แล้วผมว่า ให้ดูแบบมุมสูง มุมสูงมันก็สวยนะ คลิปนี้ผมขอพอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่คนดูมาดูคลิปของผมนะครับ